ลุงป้อมกับนาฬิกาผีสิง ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศไทย มีชายคนหนึ่งชื่อลุงป้อม นายทหารนอกราชการ ลุงป้อมเป็นคนใจดีเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน วันหนึ่งลุงป้อมไปเจอนาฬิกาเรือนเก่าที่วางอยู่มุมหนึ่งของตลาดนาฬิกาเก่า และเป็นสนิมแต่ลุงป้อมสนใจอยากได้ จึงตัดสินใจซื้อมันแต่เจ้าของร้านจำลุงป้อมได้ เนื่องจากเป็นเพื่อนสมัยร่วมรบด้วยกัน จึงมอบนาฬิกาให้ลุงป้อมยืมไปโดยไม่คิดเงิน ทันทีที่ลุงป้อมนำนาฬิกากลับบ้าน เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น เข็มนาฬิกาตีบอกเวลาแปลกๆ ทั้งที่ลุงป้อมยังไม่ได้ตั้งเวลาเข็มนาฬิกาจะหมุนไปรอบๆด้วยความเร็วสูงทำให้ลุงป้อมรู้สึกวิงเวียนหน้ามืดสับสน และมีเสียงโหยหวน ในเวลากลางคืนบางครั้งก็เหมือนมีคนมาเดินในบ้านจนลุงป้อมรู้สึกหวาดกลัว ลุงป้อมจึงมีความคิดที่จะนำนาฬิกาไปคืนเพื่อนแต่เพื่อนของลุงป้อมไม่รับนาฬิกานั้น เพราะเขาก็เคยโดนผีหลอกและทำร้ายมาก่อน ในไม่ช้าข่าวนาฬิกาผีสิงก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน และผู้คนก็เริ่มหลีกเลี่ยงบ้านของลุงป้อม วันหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งมาเยี่ยมลุงป้อมเธอมองดูนาฬิกาแวบหนึ่งแล้วบอกลุงป้อมว่ามีวิญญาณของช่างทำนาฬิกาที่ตายไปนานแล้วหลอกหลอน เนื่องจากยังไม่ได้ค่าจ้างวิญญาณของช่างทำนาฬิกาต้องการแก้แค้น และลุงป้อมได้รับนาฬิกามา โดยไม่รู้ตัว ลุงป้อมตกใจกลัวแต่หญิงคนนั้นบอกเขาว่ามีวิธีเดียว ที่จะกำจัดวิญญาณร้ายวิญญาณพยาบาท ได้ลุงป้อมต้องไปที่หลุมฝังศพของช่างทำนาฬิกาและสวดมนต์พร้อมกับมอบธูปและดอกไม้เล็กๆน้อยๆเป็นของขวัญ ลุงป้อมทำตามคำแนะนำของหญิงคนนั้น และเดินทางไปยังหลุมฝังศพของช่างทำนาฬิกาเขาได้กล่าวคำอธิษฐานและของขวัญและขอการให้อภัยเมื่อเขากลับถึงบ้านเขาพบว่านาฬิกาไม่ได้หลอกหลอนอีกต่อไปมือขยับอย่างช้าๆและมั่นคง และเสียงระฆังจะดังในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาลุงป้อมก็กลายเป็นที่รู้จัก ในฐานะชายผู้พิชิตนาฬิกาผีสิงเขาบริจาคนาฬิกาให้กับพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ซึ่งกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวลุงป้อมเป็นที่รักและเคารพของทุกคนในหมู่บ้านอีกครั้ง